ไงทำยังไงหัวเราะปิดปากหัวเราะปิดปากเลยเหรอลูกหัวเราะยังไงคะโอ้ยหัวเราะอีกทีไหนเวลาหัวเราะหัวเราะยังไงหัวเราะยังไงอุ้ยโอ้โห หัวเราะคิกคัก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  หัวเราะคิกคักคิกคักไหนเร็วหัวเราะก่อนเร็วหัวเราะ หัวเราะก่อนเร็ว อะไรคะอะไรคะมานี่ นี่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 จับมือป๊าป๊าก่อนจับมือป๊าป๊าก่อนอ่ะจับมือป๊าป๊าก่อนจับมือป๊าป๊าก่อน เอามาเร็วจับมือป๊าป๊าก่อน Veeji จ๋า Veeji Veeji จ๋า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 มานี่ก่อน อาจี Veeji จ๋า Veeji จ๋า หัวเราะยังไงหัวเราะยังไง หัวเราะยังไงลูก หัวเราะยังไงคะ หัวเราะยังไงคิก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  คิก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 มานี่อ่ะ อ่ะ Veeji จ๋า Veeji จ๋าโอ้โห โอ้โห ไหนไหนไหนมาจับมือป๊าก่อนเร็ว Veeji จ๋า